ว้าย มันอีหยังมานั่งเฮ็ดกึจืออยู่แบบนี้ล่ะสู คอก็เหียนๆ บัดนี้ <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ข้าวเช้าของเฮา โอ้ย ยายจะแม่นตัดไปตัดมา เออนะ หลายคนก็สิจ่มได้บัดนี้ เจ้าก็ถ่ายให้ทุกข่อยเห็นตัวตุ่นหลายๆ แน่ เออ ถ่ายไปสลับปรับเปลี่ยนกันหลายอย่างหลายบรรยากาศ หญิงฉันแอบบอกเธอเบื่อ หลายคนก็สิว่าอีกแม่นบ่บัดนี้ โอ้ย บ่เบื่อดอก เบิ่งตัวตุ่นเบิ่งได้เบิดมื้อก็ได้พุ้นนะ กับข้าวในเช้านี้ของพวกเฮาก็สิเป็นซุปหน่อไม้ค่ะ แม่ย่าซุปหน่อไม้ใส่งาขั่วแซ่บบักคัก ใส่ผักย่างต่างหญ้าหลายๆ โอ้นั่นน่ะ แมงวันแล่นจ่อบักทุเรียน <laughs> บักทุเรียนอันนี้ขนาดมันบ่สุกเด้หญิง ฉันซื้อมาร้านแถวนี้แหละ แต่ฉันบ่บอกพิกัดดอก โอ้ย สูญเสีย เสียศูนย์หลาย หลังจากนั้นพอตะกินข้าวเช้าแล้วๆ แม่นบ่ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ คนมันมักทุเรียน มันบ้าทุเรียนเนาะ ฉันก็ได้ต่าวได้ชวนบรรดาย่าๆ มีย่าสัน มีย่าปน แล้วก็แม่ย่าฉัน แล้วก็อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ แล้วก็น้องดินแดนนั่นล่ะ เราก็จะไปที่จังหวัดมหาสารคามเหมือนเดิม เพราะว่าหยังว่าติ นี่ค่ะ กะย้อนนี่ละ กะย้อนเพจอันนี้ละค่ะ เพจทุเรียนสวนกำนันนี่ละค่ะ กะเขาโพสต์แม่นบ่ว่าเขาจัดบูธ จัดบูธอยู่ไสว่าติ จัด ณ ลานหน้าห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ค่ะ อยู่ที่ลานจอดรถหน้าห้างเลยเด้ แล้วเขาบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ ทุเรียนน่ะเขาเอามาขายราคาแบบว่ากันเอง ราคาบ้านๆ อีกแล้ว เอ้า กะเฮาเป็นคนไทยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ไผล่ะสิบ่มักของถูก ของถูกและดีมีที่นี่ที่เดียวค่ะ <laughs> ว้าย อยากสิบอกว่าพวกฉันมานะหญิง ห้างเพิ่งเปิดค่ะ มาแต่เช้าบ่แต่เช้าเอา <laughs> แล้วตอนที่ฉันไปชวนย่าปนกับย่าสันแม่นบ่ บอกว่าสิพาไปหาซื้อบักทุเรียนถูกไปขนเอา ฉันว่าจั่งซี้ ย่าปนกับย่าสันว่าจั่งใดฮู้บ่ มันบ่มีดอกดิว ทุเรียนอยู่ไสสิมาโลละ 79 บาท โลละ 99 บาท โลละ 109 บาท มันบ่มีดอก นำบ้านเฮาเขาก็ยังขายตั้งโลละ 140 150 160 170 พะนะ ฉันก็เลยบอกว่าเฮิ่นนา สิพาไป สิพาไปสารคาม มันมีอีหลี มันมีอีหลี ก็เลยพามานั่นล่ะ พอแต่มาฮอดย่าปนกับย่าสันนี่ตื่นตาตื่นใจบักคัก แล้วเบิ่งกองทุเรียนค่ะ พะนึนพะนึกเลย จักตันเหนียวบอกเธอว่า <laughs> ทุเรียนเขาส่งตรงจากจังหวัดจันทบุรีเลยค่ะ ทุเรียนออร์แกนิก ปล่อยสุกแบบธรรมชาติ บ่ได้สุกแบบว่าบังคับสุกเลยเด้ อันนี้ก็สิเป็นแพ็คค่ะ แพ็คละ 390 เขาจัดโปรจุกๆ เลย 3 แพ็ค 1,000 พวกเธอคิดเบิ่ง ปกติแพ็คส่ำนี้นะหญิง 590 พุ้นเด้ ฉันก็แปะโป้งไว้ ฉันสิเอาประมาณ 3 แพ็คค่ะ อันนี้ก็แพ็คละ 200 ค่ะ ผู้ใดมักกินแบบนิ่มๆ อันนี้นะ แม่ย่าฉันนี่ไล่ใส่แพ็คนี้เลย แพ็คละ 200 ก็ลาวมักเนาะ ลาวมักแบบนิ่มๆ แหม ฉันก็เลยจัดเอานำเจ้าของร้านก่อนค่ะ สองแพ็คค่ะ สองแพ็คแบบนิ่มๆ เอามาให้บรรดาย่าๆ สองคนนี่ซิมซะก่อน อู้ ย่าเฒ่านะ โอ้ แม่นย่าเฒ่า จักว่าย่าเฒ่ามาแต่ไสดอก ย่าเฒ่าลาวบ่มักทุเรียน <laughs> ย่าปนกับย่าสันลาวตื่นตาตื่นใจบักคัก หันไปเว้ากันเด้สองย่านั่นนะ หอบไปหลายๆ โลดเฒ่าสัน หอบไปหลายๆ โลด สาดเฮาเอารถกระบะมาดอก ว่าซั่นว่า บุ้ย ลงทุนจักผู้ละพันนี่คือสิได้ผู้ละหลายลูก แม่นค่ะ ลงทุน 1,000 นี่ โอ้ย ทุเรียนเขาก็สิมีมาหลากจากจ่ายหลายไซส์หลายราคา ณ วินาทีนี้ก็คือว่านั่นล่ะ แต่เช้าแม่นบ่ ทุกคนก็กินข้าวเช้ามาบ่หลายเด้ เพราะว่าหยังติ ห่างท้องมากินทุเรียนถูกค่ะ ก็จัดมาเลยเบาๆ เบาๆ สองแพ็คค่ะ เอาสองแพ็คแบบนิ่มๆ แล้วเบิ่งผู้เสื้อแดงๆ ย่าสันน่ะ มื้ออื่นน่ะหญิงมีไปหาหมอ มีตรวจน้ำตาลเด้ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ ทีแรกน่ะ เพิ่นว่าสิไปซื้อเอาดอก แต่ว่าหลังไปหาหมอแล้วจั่งสิกิน ว่าซั่นว่า บ่กินดอกอยู่พุ้น พอแต่เห็นทุเรียนแค่นั้นล่ะค่ะ ซัดเอาซัดเอาเนาะ อยากสิบอกว่าหญิงเอ้ย มันหวานบักคัก มันละมุนแล้วก็เนื้อแหม มันหอม มันหวาน มีทุกเนื้อทุกแบบเลยเด้ แบบกรอบนอกนุ่มใน แบบไก่ฉีก แบบสุกพอดีทาน แล้วก็จะมีแบบเป็นลูกพร้อมเด้ แบบเป็นลูกเต้าจิ๋วนี่ก็คือลูกละ 79 บาท หยิบไปจักลูกก็ลูกละ 79 บาทค่ะ อันที่ว่าเป็นลูกละ 79 บาทนั่นน่ะ ก็บ่ต้องเสียเวลาสั่งยากค่ะ คุณเอาห้าลูกเขาก็เอา 79 คูณ 5 ค่ะ นอกจากเป็นลูกละ 79 แล้วแม่นบ่ แต่ละกองก็สิมีหลายไซส์หลายราคาหลายแบบค่ะ เริ่มต้นที่โลละ 99 บาท โลละ 99 ก็สิเป็นเต้าจิ๋วแบบนี้ แล้วก็โลละ 109 บาท โลละ 109 บาท ก็สิได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่รับรองคุณภาพทุเรียนจุใจไม่แพ้กัน แล้วกองสุดท้ายก็จะเป็นลูกใหญ่สุดคืออันนี้ค่ะ 119 บาท หญิงเอ้ย แต่ละกองบ่มีค่ะ 140 150 160 ฉันก็ได้หันไปถามเจ้าของร้านผู้เสื้อลายๆ ผู้ที่ยืนถือไมค์นั่นอีกคือเก่าว่าน้อง น้องขายนี่น้องขายเอาหยัง นางว่าจั่งใดฮู้บ่ ขายเอาสังคม เอื้อยบอกแล้วว่าขายเอาสังคม บอกเลยฉันเริ่มติดใจร้านทุเรียนร้านนี้แล้วหญิง คิดเบิ่งว่าไกลบ่ไกลก็ต้องมานะเอา ก็สิมีหลายคนถามเข้ามาอีกว่ายายแถวขอนแก่นมันบ่มีติร้านทุเรียนขายน่ะ มันมีค่ะ แต่ว่าร้านนี้มันถูกไง แล้วฉันอยากให้ย่าบรรดาย่าๆ นั่นน่ะ เพิ่นมาพ้อทุเรียนถูกๆ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เชื่อแหมว่ามันมีขายแบบนี้อีหลี บูธที่เขามาจัดอยู่ที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์อันนี้ก็จะถึงวันที่ 15 เลยนะหญิง ผู้ใดสนใจอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้หรือว่าจังหวัดข้างเคียงก็มาได้เลยเด้อ แล้วทุเรียนนี่นะ เขาเอาลงมาเป็นแบบว่า 20 30 40 50 ตันเลยเด้ รับรองเติมของเติมสต็อกเรื่อยๆ ค่ะ แต่ว่าอันจำนวนตันนะฉันเว้าเวอร์ไปเด้อ <laughs> ฉันบ่รู้ ฉันฮู้แต่ว่าเวลาคนมารุมซื้อรุมเอาแล้วทุเรียนเขาก็มาตลอด ลงมาตลอดแหม ทุเรียนร้านสวนกำนันนอกจากจะมีขายตามบูธแบบนี้และขายหน้าร้าน เขาก็ยังมีขายออนไลน์ด้วยเด้อ แล้วก็สิขายเทิงแบบเป็นลูก แล้วก็สิขายเทิงแบบว่าแกะเนื้อพร้อมเด้ แบบแกะเนื้อก็ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ รับประกันพร้อมค่ะ มื้อเดียวฮอด ย้ำเด้อหญิง ทักไปหาทางร้านเด้อ บ่แม่นทักมาหาฉัน หลายคนแฮงรอบที่แล้วนะ ทักมาหาฉันว่าในฮู้บ่อยากซื้อทุเรียน ฉันบ่ได้ขายทุเรียน ฉันก็เป็นลูกค้าคือกัน แต่ว่าฉันไปเจอของถูกไง ฉันก็เลยมาบอกพวกเธอ ว่าของถูกของดีมีจริงๆ ที่จังหวัดมหาสารคาม หญิงเอ้ย พอตาลู่โตอีกทีละเบิ่งค่ะ เต็มไม้เต็มมือ จัดโลละ 99 บาทไป 10 ลูกค่ะ แล้วก็จัดโลละ 109 บาทไป 3 ลูก ส่วนย่าปนกับย่าสั้นก็คือจั่งว่านั่นล่ะ เขาเจ้ามีงบผู้ละพันค่ะ ก็ได้ไปเลยแบบจุกๆ และนี่ก็คือช่องทางการติดต่อทางร้าน ย้ำเด้อค่ะ บูธที่มาเสริมไทยคอมเพล็กซ์เขาจัดถึงวันที่ 15 ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาเพจร้านได้เลยเด้อ